น้องมายา ลูกของนาตาลี วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนะคะอย่างน้องมายา ซึ่งเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนางงามระดับจักรวาลนาตาลีเกลโบวาหลายคนจำเธอได้ค่ะ น้องมายาเองนั้นจะน่ารักขนาดไหนวันนี้ทางทีมงานนำมาฝากกันด้วยต้องบอกว่าถูกจัดอันดับในประเทศไทยให้กลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะ มีผลงานในฐานะตัวแทนส่งเสริมภาพลักษณ์ของบุญรอดบริวเบอรี่ หอแว่นและเครื่องสำอาง BSC อีกทั้งเธอยังเคยแต่งงานกับนักเทนนิสชื่อดังของเมืองไทยด้วย ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วนะคะ ในปี 2021 เธอก็ได้เจอรักครั้งใหม่อย่างดีนเคลลี่ เป็นนักธุรกิจหนุ่มค่ะ แต่งงานกันในปี 2016 ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1คน น้องมายา คลอดเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2559 ซึ่งวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตามกัน ต้องบอกว่าน้องเองนั้นเริ่มโตเป็นสาวก็น่ารักได้ความสวยจากคุณแม่มาเต็มแล้ว จะเป็นยังไง กับล่าสุดนี้มาติดตามรับชมภาพน้องมายาไปพร้อมๆกันค่ะ